สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาว Suphawadee Buasin นะคะ รหัสนักศึกษา หก สาม หนึ่ง หนึ่ง แปด สอง หนึ่ง ศูนย์ ค่ะ วิดีโอนี้นะคะเป็นส่วนหนึ่งในรายวิชาปกครองค่ะ ก่อนที่เราจะมาเข้าสู่เนื้อหาหลักการรวมอำนาจทางปกครองนะคะ จะอธิบายเกี่ยวกับหลักการจัดระเบียบการบริหารราชการส่วนกลางก่อนนะคะ หลักการจัดระเบียบการบริหารราชการส่วนกลางเนี่ยเป็นการบริหารประเทศภายใต้ความรับผิดชอบของรัฐบาลค่ะ โดยที่คณะรัฐมนตรีเนี่ยซึ่งมีหน้าที่ควบคุมดูแลเพื่อประโยชน์ของประชาชน หรือประโยชน์ของส่วนรวมนะคะ โดยที่จะไม่มุ่งเน้นประโยชน์ของบุคคลใดบุคคลหนึ่ง หรือภูมิภาคใดภูมิภาคหนึ่งค่ะ โดยหลักการพื้นฐานของการจัดระเบียบราชการบริหารเนี่ยก็จะมีอยู่สองหลักการใหญ่ๆเลยก็คือ หนึ่ง หลักการรวมอำนาจทางปกครองนะคะ โดยหลักการรวมอำนาจทางปกครองเนี่ยก็จะเป็นหลักการที่จะพูดในวิดีโอนี้นะคะ ต่อไปก็จะเป็นหลักการที่สองค่ะ คือหลักการกระจายอำนาจการปกครองค่ะ หลักการรวมอำนาจทางปกครองนะคะ เป็นหลักการที่กำหนดให้องค์กรส่วนกลางเนี่ยเข้ามารับผิดชอบจัดทำกิจกรรม เพื่อตอบสนองความต้องการส่วนรวมของประชาชนนะคะ หรือที่เรียกว่าการบริการสาธารณะค่ะ โดยองค์กรการปกครองส่วนกลางเนี่ยจะรับผิดชอบทุกเรื่องทั่วประเทศเลยนะคะ ตามหลักการนี้ประมุขของรัฐ ในฐานะที่เป็นประมุขของฝ่ายบริหารอาทิเช่น คณะรัฐมนตรี นายกรัฐมนตรี หรือรัฐมนตรีเป็นต้นนะคะ ซึ่งเราจะเรียกรวมกันว่าองค์กรของรัฐฝ่ายบริหารค่ะ องค์กรของรัฐฝ่ายบริหารนะคะ จะมีหน้าที่เป็นศูนย์กลางตัดสินใจในเรื่องที่จะจัดทำการบริการสาธารณะทั้งหมดนะคะ เจ้าหน้าที่ที่อยู่ภายใต้การบังคับบัญชาของรัฐเนี่ยมีหน้าที่รวบรวมปัญหาต่างๆ เพื่อที่จะเสนอต่อคณะรัฐมนตรีหรือนายกรัฐมนตรีนะคะ จากนั้นคณะรัฐมนตรีหรือนายกรัฐมนตรีเนี่ยจะให้คำวินิจฉัยหรือคำสั่งการแก่เจ้าหน้าที่นะคะ และเจ้าหน้าที่ก็จะนำคำสั่งการนั้นไปปฏิบัติต่อค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นความหมายของหลักการรวมอำนาจทางปกครองค่ะ ความหมายของหลักการรวมอำนาจทางปกครองนะคะ คือการที่รวบรวมอำนาจทั้งหมดไว้ที่ส่วนกลางค่ะ โดยที่มีกระทรวง ทบวง และกรมนะคะ เป็นผู้ดำเนินงานในทางปกครองค่ะ และจัดทำการบริการสาธารณะทุกพื้นที่ค่ะ โดยที่คำสั่งการที่เด็ดขาดนะคะ จะอยู่ที่รัฐบาลค่ะ ลักษณะที่สำคัญของหลักการรวมอำนาจนะคะ มีอยู่สามประการค่ะ ประการแรกก็คือ จะมีการรวมกำลังทหารตำรวจนะคะ ให้ขึ้นต่อส่วนกลางค่ะ เพื่อให้ส่วนกลางเนี่ยสามารถบังคับใช้กองกำลังเหล่านั้นได้ค่ะ และสามารถบังคับใช้ได้อย่างเด็ดขาดและรวดเร็วนะคะ ตลอดจนเป็นหลักประกันด้านความมั่นคงของประเทศค่ะ สองนะคะก็คือการรวมอำนาจในการวินิจฉัยสั่งการไว้ที่ส่วนกลางทั้งหมดค่ะ โดยถือว่าอำนาจการตัดสินใจขั้นสุดท้ายเนี่ยจะรวมอยู่ที่ศูนย์กลางนะคะ ทั้งนี้หน่วยการบริหารราชการส่วนกลางต่างๆเนี่ยจะใช้อำนาจในการอนุมัติระงับหรือแก้ไขการกระทำต่างๆนะคะ ต่อไปนะคะเป็นประการที่สามค่ะ ประการสุดท้ายนะคะ จะมีการบังคับบัญชาโดยที่เจ้าหน้าที่ผู้ที่มีตำแหน่งสูงเนี่ยมีอำนาจบังคับบัญชาเหนือเจ้าหน้าที่ที่มีตำแหน่งรองลงมานะคะ และเจ้าหน้าที่ผู้ที่มีตำแหน่งรองลงมาเนี่ยต้องปฏิบัติและเชื่อฟังนะคะ ต่อไปก็จะเป็นรูปแบบของหลักการรวมอำนาจทางปกครองค่ะ จะมีด้วยกันอยู่สองรูปแบบนะคะ รูปแบบที่หนึ่งค่ะก็คือ การรวมศูนย์อำนาจทางปกครองนะคะ เป็นการที่เราเนี่ยจะรวบรวมอำนาจทั้งหมดเนี่ยไว้ที่ส่วนกลางค่ะ โดยการปกครองภายในประเทศนะคะ จะกำหนดให้อำนาจในการตัดสินใจทั้งหลายเนี่ยที่เกี่ยวกับการปกครองประเทศหรือที่เกี่ยวกับ การจัดทำการบริการสาธารณะนะคะ เป็นของส่วนกลางทั้งหมดเลยค่ะ ข้อดีนะคะจะทำให้การจัดทำการบริการสาธารณะด้านต่างๆเนี่ยมีความเอกภาพค่ะ ข้อที่สองราษฎรเนี่ยได้รับและเท่าเทียมกันค่ะ และข้อที่สามนะคะจะช่วยให้ประหยัดงบประมาณค่ะ ส่วนข้อเสียนะคะจะทำให้การบริการสาธารณะเกิดความล่าช้าค่ะ รูปแบบต่อไปนะคะก็คือรูปแบบที่สองค่ะ เป็นรูปแบบการแบ่งศูนย์อำนาจทางปกครองค่ะ เป็นการที่รัฐเนี่ยจะแบ่งอำนาจให้เจ้าหน้าที่ที่ซึ่งเป็นตัวแทนของรัฐเนี่ยที่ถูกส่งไปประจำยังภูมิภาคต่างๆของประเทศนะคะ โดยรัฐจะมอบอำนาจให้ แก่เจ้าหน้าที่เหล่านั้นแค่บางระดับเท่านั้นค่ะ เจ้าหน้าที่เหล่านั้นเนี่ยก็จะสามารถดำเนินการวินิจฉัยสั่งการบางอย่างได้ แต่เจ้าหน้าที่นะคะยังคงอยู่ภายใต้การบังคับบัญชาของราชการส่วนกลางนะคะ ยังไม่มีความอิสระค่ะ ข้อดีนะคะจะสามารถแก้ไขปัญหาได้อย่างรวดเร็วค่ะ ส่วนข้อเสียนะคะ จะทำให้ส่วนกลางที่เป็นรัฐเนี่ยตัดสินใจอย่างหลากหลายค่ะ ผลที่ตามมาก็คือการจัดทำการบริการสาธารณะเนี่ยไม่มีประสิทธิภาพค่ะ ดังนั้นส่วนกลางจึงต้องเข้ามาควบคุมการใช้อำนาจของเจ้าหน้าที่ที่อยู่ภายใต้การกำกับดูแลของราชการส่วนกลางนะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นจุดแข็งและจุดอ่อนของหลักการรวมอำนาจทางปกครองค่ะ จุดแข็งเลยนะคะ ข้อที่หนึ่งรัฐเนี่ยมีอำนาจแพร่ขยายไปทั่วอาณาเขตค่ะทำให้นโยบายแผนหรือคำสั่งนะคะ ทั่วถึงในประเทศโดยทันทีค่ะ ข้อที่สองนะคะ การบริการและประโยชน์เนี่ย เข้าถึงประชาชนอย่างเสมอภาคและทั่วถึงค่ะ ข้อที่สามนะคะทำให้เกิดการประหยัดงบประมาณค่ะ เพราะสามารถหมุนเวียนเจ้าหน้าที่และเครื่องมือเครื่องใช้ไปยังจุดต่างๆของประเทศได้ค่ะ ข้อที่สี่นะคะ มีเอกภาพในการปกครองค่ะ และการบริหารงานไปในแนวทางเดียวกันนะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นจุดอ่อนของหลักการรวมอำนาจทางปกครองค่ะ ข้อที่หนึ่งเลยนะคะ ไม่สามารถดำเนินกิจกรรมทุกอย่าง ได้ดีทั่วถึงในเวลาเดียวกันค่ะ เพราะว่ามีพื้นที่ที่กว้างนะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นข้อที่สองค่ะ ไม่อาจตอบสนองความต้องการของประชาชนในท้องถิ่นได้อย่างทั่วถึงค่ะ ข้อที่ สาม นะคะ การปฏิบัติงานเนี่ยมีความล่าช้า เพราะมีแบบแผนเป็นขั้นเป็นตอนตามลำดับการบังคับบัญชาค่ะ ข้อที่ สี่ นะคะ ไม่สอดคล้องกับหลักปกครองในระบอบประชาธิปไตยค่ะ และข้อที่ ห้า นะคะ ข้อสุดท้ายค่ะ ไม่อาจตอบสนองความต้องการของท้องถิ่นได้อย่างแท้จริงค่ะ เพราะแต่ละท้องถิ่นเนี่ยมีความหลากหลายและมีความแตกต่างกันไปค่ะ ขอบคุณค่ะ